โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับแล้วก็วันนี้พี่เจฝากด้วยนะครับเดี๋ยวพี่เจจะไปพากย์เกมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในช่อง บี จี Sport ตอนสี่ทุ่มตรงนะครับคู่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนรอติดตามนะครับอ้าวสามคู่คลิปแรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเวลาสามทุ่มตรงครับเลสเตอร์จะเปิดบ้านเจอวูฟนะครับเลสเตอร์สิบสี่แต้มจากการชนะสามเสมอห้าแพ้แปดเกมล่าสุดบุกแพ้นิวคาสเซิลมาเละศูนย์ต่อสี่นะครับตัวหลักๆก็โอลิเวอร์สคิปแนวรุกก็ บี แอล เอลคานูตมาวีดีดีกองหน้าเจมี่วาร์ดี้นะครับเจอกับวูฟมีเก้าแต้มจากการชนะสองเสมอสามแพ้สิบเอ็ดเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับอิปสวิชมาหนึ่งต่อสองนะครับทำให้แกรี่โอเนลโดนปลดแล้วก็ตั้งวิกตอร์เปเรราคุมทีมเป็นนัดแรกในเกมนี้นะครับจะไม่มีรายานไอดูรี่ที่ติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็มาริโอเลมีนาอันเดรมาเตอุสคุนยายอร์เกนลาเซนนะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไปสองฤดูกาลก่อนเลสเตอร์เอาชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือน สี่ศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเสมอไหนเสมอกันวูฟแม้ว่าจะเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชแต่ว่ามาเยือนนะครับแถมเลสเตอร์ของรุดฟานิสรอยเพิ่งจะแพ้เละกับนิวคาสเซิลมาด้วยเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านเน้นแน่นอนครับเกมแบบนี้วัดใจเลสเตอร์ครับพี่เจมองว่าแย่สุดคือเสมอลุ้นถึงเบียดชนะเชียร์เลสเตอร์นะครับ คู่ต่อมาไปดูเอเวอร์ตันครับจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีรองจ่าฝูงเอเวอร์ตันสิบห้าแต้มจากการชนะสามเสมอหกแพ้หกเกมล่าสุดบุกเสมออาร์เซนอลมาศูนย์ต่อศูนย์นะครับมีเรื่องข่าวของการเทคโอเวอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าของใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะคึกคักครับตัวหลักก็ดูคูเร่ดไวท์แม็กเนลอิลิมันเอนดีเยโดมินิกคาเวิร์ดเลวินเจอกับเชลซีสามสิบหกแต้มจากการชนะสิบเสมอสี่แพ้สองเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเบียดชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง นะครับคอนเฟอเรนซ์ก็ใช้ผู้เล่นชุดสองกับสำรองดาวรุ่งนะครับเปิดบ้านถล่มแชมร็อกมา ห้าต่อหนึ่ง คืนวันนี้มาเลสกาหมดสิทธิ์ใช้งานมาร์กุกูเรย่าแล้วก็มิคาโลมูดิกที่ติดโทษแบนนะครับโฟฟาน่ากาลิเจมก็ยังเจ็บตัวหลักๆก็เอนโซไกเซโดนารุกเจรอนซานโชโคพาเมอร์นิโคลัสแจ็กสันนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันเอเวอร์ตันชนะ สองศูนย์ เชลซีถล่ม หกศูนย์ ก่อนเกมเขามองเชลซีบุกมาเป็นต่อนะครับแม่ดูแล้วเชลซีชั่วโมงนี้ติดลมบนครับชนะมาแปดนัดติดต่อกันทุกรายการสภาพความฟิตก็ดีนะครับแถมตามลิเวอร์พูลสองแต้มแม้ว่าจะแข่งมากกว่าหนึ่งนัดแต่ถ้าคืนนี้บุกชนะได้ก่อนจะแซงลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นโมเมนตัมที่น่าสนใจครับเกมแบบนี้วัดใจเชลซีคมกว่านะครับจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับปิดท้ายที่ฟูลแลมจะเปิดบ้านเจอทีมวัวอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับฟูลแลมยี่สิบสี่แต้มจากการชนะหกเสมอหกแพ้สี่เกมล่าสุดบุกเสมอลิเวอร์พูลมา สองสอง นะครับอันเดสเปเรราติดโทษแบนลงไม่ได้คืนนี้ครับตัวหลักก็ซันเดอร์เบอร์เก้อเล็กซ์อีโวบี้แฮร์รี่วิลสันราอูคิมิเนสนะครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันมีห้าแต้มจากการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สิบสามเกมล่าสุดในลีกแพ้คาบ้านให้กับสเปอร์มาเละศูนย์ต่อห้านะครับในคาราบาวครับก็ไปแพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูลมา หนึ่งสอง ครับแจ็คสตีเฟนติดโทษแบนคืนนี้ด้วยนะครับตัวหลักก็ฟินดาวโจอาริโบไทเลอร์ลิบลิงกองหน้าคาเมลอนอาร์เชอร์นะครับเจอกันล่าสุดสองฤดูกาลก่อนฟูลแลมเอาชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือน สองศูนย์ ก่อนเกมฟูแล่มเป็นต่อพี่เจตมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเซาแธมป์ตันน่าจะเตรียมตัวกลับไปเดอะแชมเปี้ยนชิพฟูแล่มเล่นในบ้านดุดันอยู่แล้วนะครับการันตีหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกนะครับชอบไปที่เลสเตอร์ซิตี้เชลซีและฟูแล่มครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย